เด็กๆมาจากไหนเนี่ย
เอ้า หายใจออกเหรอมัน
โอ้
ไฟดับนะ
ไฟมันดับนะโอ้อยู่กันครบเลย
ทากันแดดด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้แดดแรงนะ
ครับ อะ
หยุด
อะไรนะน้องตองน้องตองเตือนอะไรป้าเมย์
ทำไมพี่เมย์ไม่ทาแดดกันหน้า
อ๋อทาแดดทาแดดกันหน้า
และหนูก็บอกว่าพูดผิดกะทากันแดด
ทายังไงแดดกันหน้า
อ๋อเมย์ อย่าลืมทาหน้ากันแดดนะ
ทากันหน้าทาหน้ากันแดด
เออ
แดดกันหน้า
น้องเขาแซวน้องเขาแซวอืมเขาเล่นมุก
อ๋อ
เพิ่งเจอวันนี้เขาก็เลยขำ
หนูอย่าลืมทาแดดกันหน้า
ร้อน
ๆร้อน
ร้อนมากเลย
ถามว่า
ที่น้องตองถามพี่ว่าอะไรนะ
ไป ไปเมื่อวานนี้สนุกไหมคะ
อืมสนุกมากเลยค่ะพี่หนึ่งก็เลยขำขำอะไร
สนุกมากเลย ครับ แล้วน้องเขาก็ยิ้มไง เดี๋ยว ยิ้มเจือนๆน้องเขารู้อยู่น้องเขารู้จักความอยู่ว่าวันหลังเดี๋ยวเราพาไปเมื่อวานน้องเขาติดธุระ
อืม
คือมี เอฟ ซี นะครับถามว่าทำไมเมื่อวานน่ะน้องตองไม่ได้ไปด้วย
อืม
เราเนี่ยชวนน้องตองมาอยู่ เอ่อ อ๋อพ่อน้องตองน้องตอง
อ๋อพ่อน้องตอง
ไปไปธุระ
เป็นแล้ว
เออเรียนพิเศษ
เราไปเรียนพิเศษเนี่ยแหละค่ะ
น้องตองนี่แหละครับถึงไม่ได้ไปเมื่อวาน
คือน้องตองจะมีเรียนพิเศษวันหยุด
ไปแล้วเหรอ วันนี้ไปแล้วเหรอ
เนี่ย
ค่ะ
ไปเรียนพิเศษเนี่ย
พ่อเรียกแล้วค่ะ
พ่อเรียกแล้ว
โอเคค่ะ
แล้วพอดีว่าน้องพลอยนะเขามานานๆที
อืม
พอดีเขามานานๆทีนะคะเมย์ก็เลย จริงๆอะผัดเที่ยวน้องพลอยมาหลายครั้ง
ใช่ก็เลยได้พาไป
อืม ก็เลยได้พาน้องพลอยไปเมื่อวาน
น้องตองเรียนพิเศษบ่ายสองนะครับอันนี้อันนี้ต้องให้น้องเขาเรียนเพราะว่าเอ่อเพื่อพัฒนาการเรียนครับผม ต้องต้องต้องเรียน
ป่ะเราไปดูหลังคา
แล้วก็ ส่วนนาเดียนี่คืออยู่ประจำอยู่แล้ว <laughs> นาเดีย วิ่ง ไหนไหมไหม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปถ้ามันร้อนมากเดี๋ยวพาไป
เนี่ยไฟดับพอดีเลยจะออกไปแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวพาไปละ ก็หลังคานะครับ เอฟ ซี ตอนนี้คือ เนื่องจากว่าไฟดับเลยไม่ได้ทำงานต่อนะครับผม เลยไม่ได้ทำงานต่อก็
หลังคา
หลังคาอ๋อพี่ทุย ผมมีอันแผงโซลาร์เซลล์อยู่ แต่ว่ามันก็สิ เป็นถ่าอยู่บ่คันบ่ถ่าก็ไป
มันมันใช้ไฟได้นะ
ใช้ได้เสียบปุ๊บใช้ได้เลย ได้เพราะว่าของผมเนี่ยมันต่อมันเรียบร้อยมันก็ชาร์จไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยถ้าแค่ถ้าแค่เชื่อมนะ ได้ได้ได้พี่ พี่ถอดถอดแผงมันก็ได้มันชาร์จไปอยู่ แต่ว่าขั้นเอาแผงมันมานั่มันก็เชื่อชาร์จไปนั่ไอ้ เฮ็ดไปนั่
ตัวใหญ่บ่ครับ
ตัวใหญ่นั่นล่ะ
มันลอง
คือไฟดับนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย พี่ทุยก็ทำงานไม่ได้ก็เลยเสนอแกว่าให้ไปเอาตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่หน้าบ้าน เอามาใช้ มันก็ชาร์จไปแล้วก็เชื่อมไอ ยิงไปด้วยก็ได้ เพราะไม่รู้ว่าไฟจะมาเมื่อไหร่
เมื่อเช้า เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ เป็นช่วงเที่ยง
ถือว่าวันนี้ เอฟซี
ก็จะ
มาเยอะนะ น่าจะเป็นร้อยคนเลยแหละ
เงียบช่วงเที่ยง
วันนี้ตั้งแต่เช้า
อืม
เห็นหลายคันอยู่รถรถก็เป็นสิบอะวันนี้ วิ่งเข้าวิ่งออกนางรำก็รำกันตลอดเลย ก็นี่ ประมาณนี้
ติดสามด้าน
ติดสามด้านแล้วก็ที่มันเหลือเพราะว่ามันต้อง อ่าสั่งหลังคาเพิ่ม แล้วก็ตัดเอามาปิดนะ มันถึงจะได้ ลมมันจะโกรกนะเมย์ลมมันจะเข้ามาแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่ระบายออก อืมก็จะเย็นๆหน่อย เดี๋ยวไปดูพี่เบียร์ก่อน ฉุกเฉินนะครับ คือตอนนี้ไฟไม่มาก็เลยเอาระบบโซลาร์เซลล์ที่เรามีอยู่เนี่ย มาเชื่อมต่อ ให้พี่ทุยได้ใช้ ในการ ตัด แล้วก็ ยึด หลังคา
ตอนนี้เจอปากแปรแล้วนะคะ พอดีว่า ช่วงเนี้ยเนี่ย วันสองวันแล้วที่ที่พี่เหน่งกับเมย์นะคะ บอกให้น้องมุกเนี่ย ปรับพฤติกรรมของน้องหมาคือให้เขาอยู่ในรั้วบ้านเราช่วงเช้า
อืม
จนถึงเย็นเนาะแล้วก็ช่วงค่ำๆค่อยปล่อย
แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช
มันจะอยู่ข้างในตลอดมันก็คงยังไม่ได้
่
แต่ว่าค่อยๆปรับ
ทีนี้ว่า เอ่อ ปากแปรเนี่ยจะเป็นตัวเฟี้ยวสุดนะคะ อ่าตัวชีต้ากับตัวชูก้าเนี่ยจะไม่ได้เป็นห่วงเพราะเขาจะเป็นหมาที่ติดบ้านอยู่แล้ว
อืม
คือแทบไม่ต้องบังคับเขาเลยว่าเขาให้เขาอยู่ในบ้านคือเขาก็อยู่ในบ้านแต่จะมีปากแปรนั่นแหละกับแม่เขานะที่เขาจะชินอยู่กับข้างนอกนะคะ
อือฮึ
ช่วงนี้ก็เริ่มปรับพฤติกรรมเขาให้เขามาอยู่ในรั้วแล้วนะคะช่วงเช้าเนาะช่วงกลางวัน เช้าถึงเย็น
กลางวันตื่นมาเราเรียกก็เข้ามา
ใช่
พอตอนเย็นก็ปล่อย
อาจจะมีแบบว่า แวบหลุดบ้างนะช่วงนี้เพราะว่าอาจจะมีช่วงนี้พี่ทุยยังทำงานไม่เสร็จนะคะประตูบางประตูเนี่ยมันอาจจะแง้มอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะออกไปแวบได้ก็จะเจอก็จะเอาเข้ามาข้างในขอมือก่อน ขอมือก่อนโอเค เดี๋ยวจะมีมันจะมีช่องตามรั้วอยู่นะคะ ช่วง
บางจุด
บางจุดก็จะให้พี่ทุยเนี่ยเดี๋ยวปิดให้หมด เพราะว่า ช่วงเย็นที่เราไม่อยู่นะคะ พี่ทุยเนี่ย จะเอาหมาทุกตัวมาไว้ในในบ้านแล้วก็จะล็อกรั้วทั้งหมดเลยเวลาเมย์กับพี่เหน่งกลับมาเนี่ย
อืม
ก็จะมาเจอว่าเขาอยู่ข้างใน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับคึกคักอยู่ มาแล้วก็ไปหลายคันครับวันนี้ นี่นะ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปกับน้องน้ำมนต์ด้วย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม เริ่มติดหลังคาแล้วนะครับผม หลังคาซุ้มประตูด้านหน้า นี่ครับ ซุ้มประตูด้านหน้าก็ จะยากหน่อยเพราะว่ามันมันต้องตัดแทบจะทุกแผ่นเลย เพราะเป็นซุ้มเล็กแล้วก็ลอนเป็นลอนสเปนนะครับลอนสเปนลอนใหญ่ วัดขนาด แล้วก็ มีตัวครอบสัน เมื่อวานสั่งครอบสันไปแต่ว่าเขาเอาตัวใหญ่มาให้ ก็เลยให้เขา <coughs> ไปแก้มาใหม่นะครับ ครอบสันตัวนี้จะเล็กประมาณแค่ยี่สิบเซน นี่นะฮะ
ดาปิ้งไก่บ่
บันไดก็ เทแล้วนี่บันไดหนึ่ง สอง สามโอ้เข้ามาข้างในแล้วรู้สึกเย็นเลยครับผม อย่างน้อยก็หลบแดดได้ ข้างหน้านะครับหลบแดดได้
เราไปซื้อน้ำแข็งบ่ซอย น้ำแข็งเบิด
นี่ฮะ
ว่ามันไปหาไปใส่กระสอบบ้านไปทนฟัน
พี่เบียร์ก็ ต้องตัดแล้วก็กรีดอย่างนี้นะครับ น่าจะแทบทุกแผ่นเลย
เดี๋ยวดาปิ้งไก่มีดีแล้วซอย แม่นบ่
ปากกาวงเสร็จแล้วก็ใช้ ตัวใบตัดตัดนะครับ หลังคาก็เป็นหลังคาธรรมดานะครับไม่ได้ติด หุ้มฉนวนอะไรแต่ว่าก็เย็นดีอยู่ ไง
อืม
ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ออก เดี๋ยวต้องให้พี่ทุยปล่อยช่องลมขึ้นพี่ทุย ขึ้นไปปุ๊บให้มันมีช่องลมออกจังหน่อยนึงเด้อ
มันก็ต้องมีฝนลงมาสิ
ข้างบนบ่ครับ
ครับพันบนให้จังไหนเนาะ ออกไปข้างคางก็ได้ออกไปด้านข้างไม่ต้องยาแนวนะให้มันเป็นลมออกไปโหลด ครับไม่ต้องยา แค่แบบว่าติดติดไว้ธรรมดาละ
ครับ
ให้มันเป็นเหมือน เป็นเหมือนกับว่าเป็นช่องนิดหน่อยอย่างสินะอืมกินข้าวป่ะครับ
เนื่องจากขังหมาไว้ด้านในนะคะช่างก็ไม่อยากจะเปิดประตูเข้าประตูออกบ่อยอย่าหมาออก
บอกพี่ทุยนะ ข้าวเที่ยงนะครับผม วันนี้ติดติดหลังคาแล้วก็เดี๋ยวผมไปเอา ตัวครอบให้
พี่ทุยว่าปัก
ที่วานอน
ไปครับมันจะได้สร้างตัวหน่อยๆนั่นอีกที
ตัวตัวน้อยๆบ่
อืม
อ๋อให้เขาเจ้าตัดมาเลยเนาะ เออเดี๋ยวผมโทรไปหาเขาเจ้าเขาเจ้าเห็นแล้วผมไปเอา ประมาณบ่ถึงเมตรแม่นบ่
แปดสิบนะครับ
แปดสิบเนาะให้เขาเห็ด ก็อาจจะต้องสั่งตัวมุมนี้นะผม ให้เขาทำ
เห็นในช่วงนั้นว่ามันอยู่นำกันปากแปรบ่ได้อยู่
อ๋อโอเคกำลังจะอุดรอยนะคะไม่ให้ปากแปรเขาออกมาได้
เฮ้ยแปร
<laughs> นางรำเราลืมปิดประตูนะคะ เออ เราไปเข้าประตูอื่นไหม
ก็ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีซุ้ม ประตูแล้วก็ข้างหน้า แล้วก็พ่อปู่ก็อยู่ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับส่วนหมาก็อยู่ด้านใน <laughs> มันมันลองเอาหัวไปวัดดูนะครับว่ามันจะออกได้ไหม หัววัดดู ออกได้ไหมไม่ได้ ส่วนมากคงขังในช่วงเวลาแบบว่าช่วงกลางวันแล้วก็สำคัญสำคัญนะครับ
ใช่ อยากออก อยากออกอยากออกอยากออก ต้องฝึกนะฝึกไว้ก่อน
อืมต้องฝึกไว้เดี๋ยวพอมันชินมีอาหารเยอะๆที่นี่มันก็ไม่ไปแล้ว มันจะติด
จะตามมุกไปมั้ง
มุกลำเสร็จเดี๋ยวก็กลับมา
เออ ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็น อยากออกจ้ะ อยากออกต้องได้ออกแต่ว่าไม่ได้ออกแล้ว
อ่ะเป็นไรเป็นไร สวัสดีครับ
แม่อยู่นี่แหละไม่ต้องออกไปไหน อืม
พี่มุกจะลำ ก็เดี๋ยวจะไปครัวนะครับเห็นเมย์บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเมย์
หมามันมาคูกันอยู่หลังบ้านตรงประตู เหมือนมันแบบนัดชุมนุมประตูหลัง
ประตูหลัง ไปเดี๋ยวเราไปครัว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday Story นะคะ
เมย์วันนี้มีอะไรเกิดขึ้น มีมีใครส่งอะไรมาให้
พี่เมย์กำลัง
เดี๋ยวขอผสมน้ำก่อน
พี่เมย์กำลังทดลองเอ่อวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ
ศาสตร์
ใช่
น้ำแดงน้ำเขียว
น้ำแดงและน้ำเขียว
เหมือนกับการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ เอ่อทำกรดกับเบส
เป็นเรื่องที่
โอ้จำได้ด้วย
เป็นเรื่องที่พี่ ลืมไปมันหมดแล้ว
อืม นี่แล้วก็เช็คใช่ไหมเมย์ มุกก็กิน
ให้มันละลายน้ำ
เมย์ก็กิน เช็คเช็คเช็คนะครับผม
โอเค คือมีพัสดุนะคะจากคุณป้าติ๋วนะคะ อ่าส่งมาถึงที่บ้านเราแล้วอ่า คลิปก่อนนะคะที่ได้เคยนั่งคุยกับป้าคำใสว่าป้าติ๋วเนี่ย จะส่งพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยลูกปัด ที่แบบสวยๆอะค่ะ มาให้เมย์กับน้องมุกเผื่อได้ไปรำที่อื่นๆนะคะ ป้าติ๋วเนี่ยก็จะฝากพวงมาลัยเนี้ยให้เราแบบ ถวายด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าป้าติ๋วทำด้วยมือนะคะ มีแบบไหนมาบ้าง ซึ่งป้าติ๋วบอกว่าถ้าไม่พอบอกป้าได้เลยนะ ป้ายินดีมากๆที่จะทำมาให้
เราจะมาแกะกล่องกันแล้วนะคะว่า คุณป้าติ๋วจะทำออกมาได้สวยขนาดไหน แทนแทน เดินเดินเดิน
มุกต้องเป็นดนตรีไทยๆ
เตรงเตรง
เพลง
เตรงเตรงแต่ระแต่ระเตว เตาแต่เดวเดวเดว
วันนี้นะอากาศร้อนมาก
ร้อนร้อนจริงๆวันนี้
ร้อนจนเหงื่อโอ้ย
ว้าว
นี่
โอ
โอ
อันนี้เป็
้
้
น สีขาวนะคะเป็นดอกไม้
สวยมากเลยอ่ะ
อันดอกไม้ที่เป็นสีแดงๆน่าจะเป็นดอกกุหลาบ
อืม
นะคะ
อืม
นี่สวยมาก
คือ ด้วยลูกปัดอ่ะมันมันเป็นแบบว่าพอต้องแสงมันเป็นแบบว่า
อืม
แวบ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 นะ
วิบวับ
นี่ดูลายนะผม
มีเวลาข้างบนนะคะ
ลายสวยมากเลยอ่ะ
นี่อันต่อไปนะคะ สวยมาก
อืม มีทั้งหมดกี่ชิ้นเมย์
มีทั้งหมด ห้าพวงค่ะ
ห้าหก
ทั้งหมดห้าพวง
หกพวงนะคะ
อืม
นี่อันต่อไปชิ้นที่สี่ของเรา
ที่สี่
สวยมาก
สวยทุกอันทุกแบบเลยนะคะ
คุณแม่เพิ่นมีความสามารถเนาะ
อืมมันเป็นสีฟ้
นี่โอ้โ
นี่
า
หสีฟ้า
สีฟ้า ชึบ
โอ้สวยสวย
สวยมาก
ตัดกับเสื้อสีเหลืองมากเลย
อืม
เพราะว่าเมื่อวานเราเพิ่งรำชุดสีฟ้าไป
ใช่ โอ
อ๋ออัน้นี้มีลายตรงนี้พี่หนึ่งดู
มีลายด้วย ต้องทำด้วยความปราณีตแล้วก็ใจเย็นมากเลยนะเนี่ย
ใช่
สวยมาก เพื่อนหนูนะ เข้าพานบายสีนะค่อยทำสวย
มีทั้งหมดกี่ชิ้น
พวงมาลัยของเรามีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ
หกพวงค่ะ
พวง
หกพวง สวยทุกแบบทุกสีเลยนะคะ
อ่ะ
ก็ขอบคุณคุณป้าติ๋วนะคะ ที่ส่งพวงมาลัยอันสวยๆระดับฝีมือของคุณป้ามาให้พวกเรานะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ชื่นชมแบบ
ขอบคุณป้าติ๋วมากๆเลยนะคะที่ที่ทำพวงมาลัยมาให้เมย์กับน้องมุก อ่านำไปถวายในที่ต่างๆเนาะ สวยมากๆแล้วก็รู้เลยว่าทำด้วยความประณีต ค่ะ ขอบคุณค่ะ